แรงสั่นสะเทือนพุ่งผ่านปฐพีจนถึงเส้นขอบฟ้า ทุกเสียงราวกับถูกกลืนหายไป เหลือเพียงความเงียบงันอันน่าสะพรึงที่ปกคลุมทั่วหุบเขา ศรัณกำหมัดแน่น พลังในร่างเดือดพล่าน อักขระโบราณส่องสว่างทั่วกาย เส้นแสงสีแดงเข้มผสานกับสีทองหมุนวนรอบหมัดทั้งสองข้าง ศรัณร่ายอาคมโบราณด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน อุรุทากรมัง อาพยัสสะวิรุหัง มหิยังวิชราธรณวิสังขราอคันติ ศรัณคำรามขึ้นสุดเสียง ตายซะ เขากำหมัดแน่น พุ่งทะยานเข้าใส่อาสเทนอสเต็มแรง เสียงตูมดังสนั่น แรงระเบิดแหวกพื้นป่าจนกลายเป็นวงแหวนพลัง ต้นไม้หักโค่น ภูเขาสั่นสะเทือน ร่างของศรัณถูกแรงสะท้อนอัดกระเด็นถอยไปไกล เขากลิ้งไปตามพื้นหลายวา ก่อนคุกเข่าลงหอบหายใจถี่ เลือดไหลจากมุมปาก แต่ในดวงตายังมีไฟแห่งโทสะ เมื่อฝุ่นควันเริ่มเลือนราง แรงสั่นสะเทือนเริ่มจางลง ปรากฏร่างหนึ่งยืนอยู่เบื้องหน้าของอาสเทนอส ร่างนั้นสูงเกินกว่ามนุษย์ ผิวสีซีดราวหินจันทน์ เส้นผมยาวดำสนิทราวราตรี ดวงตาสีเทาเงินจ้องมองอย่างสงบนิ่ง แต่ลึกลงไปในนั้นกลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่ทำให้สรรพสิ่งต่างสั่นสะท้าน ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินแตกร้าว อากาศรอบตัวกลายเป็นเหมือนกระจกที่บิดเบี้ยว อาสเทนอสชะงักในบัดดล ดวงตาเบิกโพลง ท่านพ่อ มันทรุดเข่าลงในทันที วารันทอสก้าวมาอย่างช้าๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับสะเทือนเข้าไปถึงจิตวิญญาณ เขาหยุดยืนตรงหน้าของอาสเทนอส เงาของเขาทาบคลุมไปทั่วร่าง การโจมตีนั่น หากข้ามาช้ากว่านี้เพียงนิด ทุกสิ่งที่เหลือคงมีเพียงเถ้าธุลี วารันทอสเหลือบตามองศรัณที่ยังยืนหอบหายใจอยู่ พลังนั่นมาจากเจ้าใช่หรือไม่ ศรัณกำหมัดแน่น พยายามตั้งสติ แต่พลังที่เดือดพล่าน